สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Xshot เซิร์ฟจีนนะครับ ก็ไม่ได้เล่นมานานมากแล้วนะครับ นานมากมากจริงๆนะครับสำหรับตอนนี้ก็เวลา 01:29 นะครับ ก็ดึกมากแล้วนะ ก็มาเล่นอะไรที่มันท้าทายท้าทายดีกว่านะครับ นี่มาเล่นโหมดนี้เลย โหมดซอมบี้นะครับ ใครเคยดูหรือว่าใครเคยเล่นครับ เกม Left 4 Dead นะครับ ก็น่าจะรู้นะครับว่ามันเป็นยังไง ก็เดี๋ยวมารับของก่อนเนาะ ไม่ได้เล่นมานานมาก นี่ของที่เขาแจกนะครับ รับไปนะ โอ้โห แจกเยอะมากจริงๆครับ เค้กอะไรเนี่ย เค้กเยอะจังเลย โอ้ มี M point ด้วย มีแร่เวลนะครับ และโอ้ย M point อีกแล้ว skill นะครับ อุ้ยแร่เวล8เฮ้ย มีไข่ด้วย อะไรเนี่ย อะไรเวล2เฮ้ย มีปืนด้วย ถาวรไหมเนี่ย เหมือนว่าจะถาวรนะเนี่ย แจกถาวรเลยเหรอ เจ๋งอะ โอ้ยระเบิดประทัดครับ พก โอ้สีลูก โอ้ยแจกของเยอะมากเลย นี่แจกนะเนี่ย ไม่ได้ซื้อไม่ได้อะไรเลย เขาแจก ไม่ได้เล่นมานาน ถือว่าเยี่ยมนะครับ ถาวรไหมวะ เอ้ย ถาวรจริงๆด้วยว่ะ เขาแจกถาวรเว้ย เจ็ดโด เดี๋ยวไปดูไอเทมก่อนนะครับ นี่อะไรเวล2ไม่รู้ใส่เข้าไป หมวกใส่เข้าไปครับ อ๋อมีอยู่แล้วเหรอ แล้วก็ไข่ อ๋อ ไข่อันนี้ไม่ต้องเปิดครับ เปิดเลยก็ได้ เผื่อจะได้คิสทองมานะครับ ลูดทอง น่ะ ได้ขวานมาครับ เอาไปจามหัวแม่งเลย ได้แหละ Employ 500 1,000 เค้กนี่คืออะไร อ๋อ ใส่ได้ด้วยเหรอ เป็นไอเทมเลย โอเคครับ ใส่เข้าไป <laughs> มันเป็นไอเทมครับ อุ้ย มีไข่ด้วย แอบหมุนแล้วกัน โอ้ย ระเบิด The Dash นะ มีระบุวันไว้นะครับ มีกี่วัน 1 วัน 2 วัน 3 วันนะครับ นี่ถาวร 30 วัน จัดว่าเด็ดนะครับ อันนี้มีอยู่แล้ว 42 วัน ไม่เปิดแล้วกัน ชุดนะครับ ชุดผู้ชาย เอามาทำไม เราเล่นตัวผู้หญิง มีอะไรอีก มีแหวนนะครับ นี่ ไอเทมนะครับ คืออะไรเนี่ย อุ้ย ท้าเต้น โด ถ้าจะให้เยอะขนาดนี้นะ <laughs> เลือกไม่ถูกเลย โอเค ขอสักท่าเต้นละกัน เอาท่าเต้นนี้แล้วกัน เห็นเป็นรูปของผู้หญิงนะครับ มีอะไรอีก ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับงั้นเราไปลุยโหมดซอมบี้กันเลยดีกว่า ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ สำหรับตอนนี้สามารถเลือกได้3ตัวนะครับ จะเลือกตัวไหนก่อนดี ตัวแรกก่อนแล้วกัน กด1นะครับ คลิกขวาเพื่อกลายร่างเป็น ตัวนี้คืออะไร อ๋อ สามารถปาระเบิดแก๊สได้นะครับ นี่อย่างนี้ ตัวอย่างนะครับ เฮ้ย มันมาหาเราแล้วกลัว ตายครับ โดน The Hulk ทุบ อุ้ย ไม่ตายเว้ย มีเพื่อนมาช่วย โอ้โห หาที่แอบก่อนครับ โอเค แอบหลังรถ เป็นตัวไหนต่อ กดหมายเลข3นะครับ คลิกขวาเป็น โอ้ย ตัวขี่คอครับ เดี๋ยวผมจะโชว์อานุภาพ อุ้ย ไม่โดน เอาไหม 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 เอ้ย ไม่โดนอีกแล้ว โอ้ย ซีลู เฮ้ย ซีลู เฮ้ย เอาเพื่อนมัน เอาเพื่อนมัน ขี่คอเพื่อนมันเลย ขี่คอ ขี่คอ เฮ้ย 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 มันมาช่วยแล้ว ถอยมัน ถอย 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 โอ้ย เกือบตาย ไปขี่คอมันเลย โอ้ย ตาย ทีนี้เป็นตัวไหนต่อดี หมายเลข2แล้วกัน ตัวนี้คือปลา อ๋อ แก๊สพิษ ลืม
尝尝这个怎么样？
อ๋อ เรียบร้อย ตายแก๊สพิษผมครับ ตัวนี้ จะเอา เฮ้ย สไปเดอร์แมน รอก่อนดิ สไปเดอร์แมน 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 <laughs> โอ้โห ตายเลย คราวนี้กดหมายเลข2นะครับ หาที่แอบก่อนแป๊บนึง เพื่อจะกลายร่างนะครับ ต้องแอบห่างจากมนุษย์ก่อนครับ แอบตรงนี้ The Hulk ครับ The Hulk The Hulk ทำอะไรได้ พุ่งเข้าใส่ครับ โอ้โห จับทุบครับ ทุบ ตบ ตบปั๊บ ทุบเอา ทุบเอา ทุบเลย ไงล่ะ โชว์อานุภาพของ The Hulk ว่าแต่มนุษย์อยู่ไหน มนุษย์อยู่ไหน เฮ้ย มนุษย์อยู่ข้างล่างครับ ไปเลย โอ้โห The Hulk ตัวนี้ แบ่งมั่ง แบ่งมั่ง แบ่งทุบมั่งดิ วาง วางลง วางลง ขอทุบมั่ง ได้นะครับ ไปลาดเขา เฮ้ย ขอทุบมั่ง พุ่งเข้าไป อ๋อ ไม่โดน โอ้ย เหี้ย ไม่โดน ไม่เป็นไร วิ่งเข้าจวกจวกก็ได้ ได้แล้ว ได้แล้ว เอ้า โดนไอ้แลบลิ้นแย่งครับ ไม่เป็นไร ช่วยมันได้ครับ อยู่ไหนอีก มนุษย์อยู่ไหนอีก เอา อยู่ข้างล่างครับ อยู่ล่าง อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง ไปแล้ว เอ้ย สไปเดอร์แมน รอด้วย เดี๋ยว หาจังหวะคลิกขวากันนะครับ คลิกขวาตอนนี้แหละ วิ่ง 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 ไม่โดนครับ ไม่โดน วิ่งไปไหนเนี่ย รอด้วย รอด้วย เอ้ย ตาย คราวนี้เป็นตัวแลบลิ้นครับ อยู่ไหน อยู่ไหน มนุษย์อยู่ไหน รู้สึกว่าอยู่ข้างล่างนะ โอเค คลิกขวาใส่มัน เอ้ยไม่โดนว่ะ เอาใหม่ครับ คลิกขวาใส่มันเอาไม่โดนโดนเพื่อนแย่งอีก มนุษย์อยู่ไหนมนุษย์อยู่โน่น เฮ้ยมีวิธีวิ่งไวๆไหมเนี่ย มาจะ โอ้โหไม่ได้ว่ะเพื่อนมันนี่อยู่ ไม่เป็นไรขวนเอาแล้วกัน
好多口水流出来。
อยู่ไหนอีกมนุษย์อยู่ไหนอยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้ ขอละกันขอละกันนี่เสร็จแล้วควร อยู่ไหนอีกเกิดอีกแล้ว เกิดอีกแล้วเกิดอีกแล้วแล้วไง ขวนมันขวนมัน เฮ้ยทำไมผมแลบลิ้นไม่ได้แล้วอ่ะ เฮ้ยทำไมผมแลบลิ้นไม่ได้แล้วอ่ะ เซ็งเลย ตรงนี้สามารถไต่ขึ้นไปได้นะเนี่ย เราเป็นซอมบี้ไงนี่มันเป็นรูปเท้าอย่างนี้สามารถไต่ขึ้นไปได้ โอเคโอเค ว่าแต่มนุษย์อยู่ไหนอีกเนี่ยทำไมมนุษย์มีน้อยจังอะ มนุษย์กากจุงว่ามนุษย์กากคราวนี้เราเป็นมนุษย์เลย เล่นปืนไหนดี อุ้ยปืนนี้ไม่เคยเห็นนะลองเล่นดู เซิร์ฟไทยไม่เคยเห็นนะครับ เราสามารถเกิดได้4ชีวิตนะครับ โอเค ปาไฟแช็กไปก่อนเลย เฮ้ยทำอะไรเพื่อนกูอะทำอะไรเพื่อนกูอะ ไม่ได้นะไม่ได้ปาระเบิดต่อครับจิ้ว ไม่โดน ภารกิจของเราคือต้องรีบวิ่งนะครับรีบวิ่งไปถึงจุดสถานที่ตึกตึกหนึ่งนะครับผมไม่รู้ว่ามันคือตึกอะไร อย่าเข้ามาสิ ต้องอยู่รวมกลุ่มไว้นะไม่ควรอยู่คนเดียว เดี๋ยวไม่เฟี้ยวนะครับไม่ควรอยู่คนเดียว เฮ้ยทำอะไรเพื่อนกูอะกูเห็นนะ เพื่อนกูเอาชิบหายแล้วเพื่อนกูตาย ไปหนี กลัวครับ เอ้ยตามมาหน่อยดิ เยอะชิบหายเป็นฝูงเลยกระสุนจะหมดแล้วเนี่ย ยอดเพื่อนขอกระสุนหน่อย เฮ้ยไอ้อ้วนไอ้เหี้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้โห โดน2ตัวลุมบอกแล้วอย่าอยู่คนเดียวครับ เฮ้ยปืนอะไรเนี่ย โอ้ยเย็ดโดเย็ดโดไม่เคยเล่นนะเนี่ย ทดสอบ ตูมเย็ดโดอย่างเฟี้ยวอ่ะ ตูมตูม โดดยิงได้โอ้โหโคตรเฟี้ยวอ่ะปืนนี้ผมบอกเลย เฟี้ยว เฟี้ยวสุดๆเฮ้ยขอกระสุนกระสุนมีน้อยครับใช้อย่างประหยัด รัวๆ <laughs> สะใจเว้ย ปืนนี้ไม่เคยเล่นเลยเนี่ยบอกเลยครั้งแรก แดงพุงกระจายเลยครับดูด้านหลังด้วยนะนั่นไงมันมาแล้ว หนีไปแล้วหนีไปตามเพื่อนไปครับเดี๋ยวไม่ทัน เฮ้ยตามมาเว้ยอะไรอะไรครับอะไรครับอะไรของมึงเฮ้ยเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนเอ๋ย เพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน ชิบหายละ เพื่อนไม่รอเลยลงหลุมไป โอเคเพื่อนลงหลุม อย่าตามมานะเว้ย เพื่อนรอด้วยสิ รู้ว่าเราไม่ได้ใส่ของบกวิ่ง โอ้ยข้างหน้าเพียบเลยวิ่งใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ด้านหลังก็มีด้านหน้าก็มีโอ้ใช่ เอาด้านหลังก่อนแล้วกัน2ตัว โอ้ยปาแก๊สพิษดักอย่าเพิ่งขึ้นไปนะ มาแล้วพวกด้านหลังเต็มเลยถอยถอยถอย ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป โอ้โหเลือดลดเลยขึ้นมาโอ้โหพวกนู้นไม่รอเลยอ่ะทำไมใจดำขนาดนี้ เฮ้ยกล่องกระสุน ไม่เอาแล้วกระสุนยังเยอะอยู่ ประหยัดกระสุนไว้นะครับมี10ลูก ใช้สอยอย่างประหยัด เลือดก็จะหมด ระวังหลังด้วย เอ้ยโอ้โหไม่ต้องระวังหลังแล้วหน้าเพียบเลย โอ้ยขอเกาะขอพยาบาลหน่อย ไม่ไร้น้ำใจขนาดนี้ ไม่แบ่งเอาเลย กล่องกระสุนก็ไม่แบ่งโอ้โห ด้านหน้าเพียบครับ ด้านหลังก็ตาม ไม่ได้ตามตัวเดียวด้วย กล่องกระสุนกล่องกระสุน ขอหน่อยขอหน่อย เอ้ยเพื่อนทำอะไรเพื่อนกูไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาพยาบาลก่อนไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยพยาบาลพยาบาลเอายังวะเอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอย่าลุมอย่าลุมไม่ดีไม่ดีเอากล่องพยาบาล เอ้ยอย่าลุมบอกอย่าลุมไงเออมึงตัวเดียวนี่หว่าไม่ได้ลุม เพื่อนไปนู้นแล้วอะ พยายามตามเพื่อนให้ทันนะ ถ้าไม่ทันก็ซวย เฮ้ยกล่องพยาบาลอยู่ข้างหน้าเอ้ยพวกนี้ตามมาด้วย เออเออเออเพื่อนครับขอกล่องพยาบาลก่อน กล่องพยาบาล โอเคกล่องพยาบาลไปเอา กล่องพยาบาลกล่องพยาบาลช่วยเพื่อนหน่อย โอเค เลือดเยอะแล้วครับ เราสามารถมีแค่ตอนนี้เราเหลือ3ชีวิตนะครับต้องประหยัดชีวิตไว้ กล่องพยาบาลโอเคกล่องพยาบาล ไปครับมันอยู่ชั้นบนครับจุดเป้าหมายเรา เราต้องวิ่งครับอย่าหยุดอย่าหยุดกระสุนจะหมดแล้วขอกล่องกระสุนหน่อย ผมวิ่งนะผมไม่อยู่แล้วถอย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 วิ่ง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  วิ่ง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  วิ่งยิ่งกว่าคุกกี้รัน นี่ใกล้เจอโหยฝูงมัมมี่ครับ ผมไม่กลัวผมมีปืนแรง ไปไปใกล้ถึงแล้วเฮ้ยเฮ้ยติดอะไรเนี่ย go go let's go นี่ไงประตูนี่ ไปไปเพื่อนกู ไปเลยนี่จุดทางออกนะครับ
房门关闭，
โอเค
外面就是炼狱。
มาแล้วพวกรีบมารีบมา รีบมาเร็วรีบมาเร็ว เร็วไว อ้าวตาย <laughs> เรารอดกัน2คนครับ รอบนี้คือต้องปราบ บอสนะครับ บอสมัมมี่ ผมบอกเลยแม่งโคตรโหดอะ โหดสัตว์อะ โหดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เอ้ยถอย skill มันโหดมากครับตัวนี้ ถ้าโดน ทุบเลยผมเปลี่ยนปืนกันนะไม่เหมาะว่ะ เอาปืน ลูกแหวน ขอบคุณครับขอบคุณที่ช่วย ไม่ลืมพระคุณเลย เยียบเพียบบอกเลยออกก่อน อยู่ไหนอยู่ไหนบอสบอสมันอยู่ไหนเฮ้ยมันหายตัวไอ้เหี้ยไปข้างบน มันไปได้ยังไง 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 ผมขอพยาบาลก่อนจังหวะนี้เฮ้ยเจอแล้วขอกูเป็นคนยิงได้ โอ้ยบอสมันลงมาแล้ววิ่งวิ่งผมจะอยู่ห่างบอสไว้นะบอสมันโหดมากครับ เอ้ยมันมาหาผมหรือเปล่าเนี่ย กระสุนหมดแล้วว่ะขอก่อน โอเค ไม่แน่ใจนะว่าเวลาหมดใครจะชนะนะครับ ไม่แน่ใจว่ามนุษย์หรือว่าทางซอมบี้ชนะนะครับ แต่พยายามรอด ตอนนี้ผมมี7ชีวิตไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยปาใส่กูทำไมเนี่ย ทำอะไรเพื่อนกูเห็นนะเว้ย เห็นนะเว้ย เอ้ยยิงไม่โดนวะ เอ้าช่วยเพื่อนไม่ได้หรอคราวนี้ ชิบหายละ มันไม่ตาย ชิบหายละหายละทำอะไรเพื่อนกูกูเห็นนะเว้ย ขอกล่องพยาบาลครับ เปลี่ยนปืนหน่อยดีกว่าไหม โอเค โอเคไหนบอส บอสอยู่ไหน ใครรู้ช่วยบอกที นั่นไงตัวบะเอกเลยทำไมกูไม่เห็น ไฟเวลาบอส1-1นะบอสไฟเวลา อันนี้ไม่ใช่บอสนะมันเป็นแบบผู้เล่นเอ้ยมันมาหลังกูได้ไงเนี่ย เอ้าตาย ตายห่า เฮียตายห่า มาไอสัตว์บอสมาเออ โดนลำแสงพิฆาต ปล่อยพลังอะไรเนี่ยสีม่วงๆใส่กู โดนท่านี้อีกแล้ว มาหวดข้างหลัง มึงเชี่ยมากเลย เอาปืนกระบอกนี้กัน เฮ้ย The Hulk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  โอ้ยโดนแลบลิ้นอีก ไอ้ห่า รู้จังเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน ไม่รอดครับไม่น่ารอด เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งเข้ามาเราอีกแล้วรอดได้ไงเนี่ย มาหลบครับหลบ สเต็ปผมดี ดีเยี่ยมโหยบอสบอสไม่เอามึงไม่เอามึงไปไปไปเลยไปเลย เฮ้ยทั้งทีมเหลือผมคนเดียวเลยเนี่ย ไอ้ห่า เหลือผมคนเดียวจะรอดได้ไงเนี่ย <laughs> โอ้ยไม่ใช่เหลือหลายคน แต่เมื่อกี้มันมารุมผมคนเดียวนะ อันนี้เป็นตัวอะไรวะ โอ้ยโดนแก๊สโดนแก๊ส บอสบอสทำไมต้องเล่นกูด้วยเนี่ยทำไมมึงต้องเล่นกูด้วยเนี่ย <laughs> รู้ชะตากรรมเลยครับ ว่าไม่รอดชัวร์ปลาบ แป๊บนึงขอเลือกปืนก่อน แป๊บนึงบอสมึงไม่ได้ยินเรื่องไงบอสไอ้เหี้ยบอสไอ้ปล่อยพลังแสงไม่ขาด <laughs> บอสมันเอากูคนเดียวเลยอ่ะทำไมมันทำอย่างเงี้ย ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ครับ โอ้โหย ทำไมบอสชอบเข้าข้างหลังกูจังเนี่ย ตอนนี้ชีวิตผมหมดแล้ว หมด
หมดชีวิตฉันให้เธอ
ชีวิตที่ เออลุมเข้าไปลุมเข้าไป โอ้โหลุมขนาดนี้ใครจะรอดวะ เฮ้ยผมได้เป็นบอสเว้ย โอ้ยบอสเลือดประมาณ 80,000 ครับ 80,000 skill มี3 skill นะครับ โอ้ ทดสอบครับ skill แรกครับคลิกขวา ปล่อยเฮียอะไรครับไม่เห็นเลย skill 2 skill 2เหยียดโดดูดดูดเจ็ดเจ็ดสุดยอดไงล่ะ skill 3ครับเป็นไง ยา บอกเลยเนี่ยผมไม่เคยเป็นเนี่ยครั้งแรกเลยครั้งแรกเลย นี่ใจผมหน่อยดิ มี skill อะไรเต้นได้ไหมเนี่ยไม่ได้นะครับ คือทำยังไงก็ได้นะครับ ให้เรารอด และใช่หรือเปล่า ภายใน5นาทีเนี่ยทำให้ยังไงให้เรารอดหรือว่ามนุษย์ตายหมดเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะ โอเคผมขอใช้ skill 2ก่อนแล้วกัน เพราะว่า skill 2มันดูดโคตรเกรียนเลย <laughs> skill 3ครับ skill 3มันทำอะไรได้นะจำไม่ผิดอ๋อพุ่ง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  อ้าวตายตายไงล่ะ เฮ้ยทำไมผมขยับไปไหนไม่ได้ เฮ้ย อ๋อพอใช้ skill 3เสร็จจะเลื่อนเมาส์ไม่ได้เมื่อกี้ผมเลื่อนเมาส์ไม่ได้ เฮ้ยเอาอันนี้ก่อน เฮ้ย พลาด โอเคขอ skill 3แล้วกัน หาเหยื่อก่อน ไอ้นี่เลยที่ถือธนูเนี่ยเฮ้ยมันถือ bomb แล้วพุ่งเข้าไป ตะคุบเหยื่อเรียบร้อย skill 2คือดูดนะครับนี่ ดูดเลยดูดเลย เฮ้ยไม่ตาย เอาแล้วไงเฮ้ยทำไม skill 1ใช้ไม่ได้อะอ๋อได้ได้ได้ ผมหลอนผมหลอน ตอนนี้เลือดผมเหลือ70,000ละใครบังอาจทำร้ายผมเนี่ยเอานี่เลย เรียบร้อยครับ ตะครุบเหยื่อครับไงล่ะ ไหนไหนใครซ่าผมอีกอยู่นู่นอยู่นู่น เอา skill หนึ่งก่อนแล้วกันปล่อยแสงลำแสงปุ้มปุ้ม <laughs> อันนี้ใช้ระยะไกลได้ เฮ้ยไม่โดนว่ะ skill 3แล้วกันวิ่งเข้าไปหา แล้วก็คลิกโอเค พอใช้ skill นี้เสร็จต้องรีบหนีนะครับ เพราะว่าเราขยับเมาส์ไม่ได้ ขยับได้แล้ว ไอ้ skill 2 skill นี้ผมว่าโกงสัตว์เลยนะ เรียบร้อยใช้ skill 1ต่อ skill 1ปุ๊บ ไม่โดนไอ้เหี้ยพลาด skill 3ครับ skill 3ลุยด้านบนมันอยู่ด้านบน ตัวนี้แอบครับ ใช้ skill 2แล้วกัน ดูดครับดูดเรียบร้อย ใช้เอ้ยเลือดผมยังเหลือเยอะไม่เป็นไรใช้ skill 1ครับเฮ้ยพลาด เป็นไปได้ยังไงต้อง skill 3แล้ว พุ่งเข้าไปหาเหมือนว่า skill 3นี่จะโดนแบบ 100% มั้งถ้าเกิดหันเมาส์ไป พอตรงๆไปนะ เดี๋ยวตัวไหนอีก skill 2เลย ดูดครับเรียบร้อย ไม่ว่าคนไหนโดน skill นี้ต้องตายนะครับ เดี๋ยวตัวไหนอีกโอ้ยตรงนู้นตรงนู้น skill 1ครับชูฟิวอ้าวโดนเฉียดก็ตายเว้ย เอ้ยไม่ตายเว้ยฟื้น พุ่งเข้าไปหาเลย ตบมัน <laughs> โอ้เล่นตัวใหญ่นี่มีพลังอำนาจนะเนี่ย ให้ลูกน้องจัดการครับไม่อยากจัดการ จัดการครับจัดการอะไรเขียวๆวะออร่าเขียวๆมากินอะ เฮ้ยอะไรอะสีทองนั้น จะเข้าไปดูครับ ว่า เหมือนว่าเป็นคนนะครับเขา เฮ้ย อ๋อไม่มีอะไรครับ ผมฆ่าได้ไหมเนี่ย เฮ้ยภารกิจเราคือต้องฆ่ามนุษย์ดิเกี่ยวอะไรคนเนี้ย ฆ่าก่อนครับ skill 3แล้วกัน กระตุกเลย โดนเหมือนกันครับ <laughs> skill เอ้าชนะแล้ว โหเป็นเพราะความโหดของผมนั่นเนี่ยแอนไป มา คราวนี้รู้ step การเล่นละสาดเข้าไปเลยเป้าหมายคือเส้นชัยครับเฮ้ย ไม่ได้ต้องเปลี่ยนปืนก่อน ด่านนี้ต้องเล่นปืนนี้ปืนนี้สุดมัน เป็นปิงแมวเฮ้ยเฮ้ยเข้ามาได้ไงวะ วิ่งครับ จังหวะนี้คือวิ่งครับไม่ควรอยู่เฉยๆวิ่งครับวิ่งวิ่งเอวิ่งเอ ไปแล้ว ไม่อยู่แล้วไปไปวิ่ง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  ทางไหนวะทางนี้ผมจำได้ ไปเพื่อนตามมาวิ่งวิ่งวิ่ง เอวิ่งเอโอ้ยช่วยผมด้วยเพื่อนเพื่อนเอ้ยเพื่อน ขอบคุณครับ ดีนะมีสี่รูตามหลัง โอ้มีสไปเดอร์แมนด้วย ไป go go ไปวิ่งครับวิ่งอย่างเดียว กล่องพยาบาลเก็บครับไม่แบ่งเพื่อนมีน้ำใจครับ กล่องกระสุนหน่อยดิ วิ่ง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  วิ่งไปสู่ทางออกกัน มัมมี่มัมมี่เต็มเลยไม่ใช่มัมมี่ซอมบี้ มันก็คล้ายๆมัมมี่นะผมว่า ลงไป เฮ้ยวิ่งครับวิ่ง ไม่รอใครแล้วโอ้โห พระเจ้าเยอะขนาดนี้ เฮ้ยลูกหมดโอ้โหยิงเพลินเกินครับผมขอโทษ เพื่อนเอ้ยเพื่อนเอ้ยด้านหน้าด้านหลังเต็มเลย ปีนบันไดขึ้น ไปวิ่งวิ่ง ตูม วิ่งสิครับวิ่งสิครับรออะไร นี่ ทางไหนวะ ตามเพื่อนไปปลอดภัยสุดนะครับ พวกนายรอเราด้วยดิ ขอกล่องกระสุนหน่อยดิ กล่องพยาบาลก็ได้ 12ลูกเนี่ย หมดแล้วด้วยโอ้โหด้านหลังอีก ขี่คอกูอีกเฮ้ยเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนเพื่อน ขอบคุณครับ เนี่ยเหตุผลที่ต้องตามเพื่อนนะครับ ขอกล่องกระสุนหน่อย ตามมาพวกตามมา โอ้โหเพียบเลยเพียบเลยเพียบเลย ไม่อยู่แล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว เพื่อนเพื่อนเพื่อนตามมาแล้วเพื่อน อยากได้กล่องกระสุนมากเลยตอนนี้ ลูกไม่มีลูกหมด กล่องพยาบาลก็เอาเว้ย ไปเพื่อนวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งสิครับวิ่งสิครับ เราเป็นสายนักวิ่ง วิ่งวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป เอาล่วงไอชิบหาย สวยเลย ล่วงมาข้างล่างคนเดียวนะครับ คราวนี้ใครจะช่วยเราล่ะ เรียบร้อยครับเดทเลย ไปวิ่งครับวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไปเฮ้ย นี่ทำไมเพื่อนผมอะ รอด้วยรอด้วย รอด้วยรอด้วยรอด้วย อ้ายทัน
没有什么可以阻拦我的脚步。
ลุยครับ ไอ้บอสในบอสมาบอสเหรอมึง เปิดก่อนได้เปรียบเว้ยแต่รู้สึกว่าไม่โดนเลยเลือดมันยังร้อยโอ้ย เจ้า มาบอสมามาครับ ไปครับเอ้ยเอ้ยมันข่มขืนน่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอาข่มขืนสิ เอาเล่นปืนอะไรดีนะขอเลือกก่อนนะครับสักครู่สักครู่ เลือกเหมือนมีปืนเยอะให้เลือกเลยเนาะเอาเลือกลูกซองแล้วกัน ว่าแต่มึงทำอะไรกูเนี่ย <laughs> เลือกปืนแป๊บเดียว กำจัดบอสครับกำจัดบอสโอ้ยเจอปืนเด็ดครับ กาดเลยครับเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยทำไมยิงไม่โดน เอากูอีกแล้วเล่นกูอีกแล้วเฮ้ยขอบคุณครับเพื่อน ปืนนี้มันหันเมาส์ยากจังเลย ปืนเดิมอยู่ไหน มาบอสเล่นกับบอสหน่อยเดี๋ยว ลูกสมุนมันเยอะจริงๆบอสเอ้ยบอสเอ้ย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนด้านหลัง ผมว่าต้องหาที่แอบแล้วล่ะ ไม่มีที่แอบเลยวะโหยบอสมาด้วย บอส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 มันเห็นเราด้วย อ้าวบอสบอสบอสอย่านะ ไม่ดีไม่ดี ไม่ดีไม่ดีไม่ดี มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว โดนเลยครับ โดนท่านี้หมายถึงตายนะ ไม่มีทางรอด เอาระเบิดไปกิน ไฟแช็กไปกิน ทำไมบอสมันต้องมาหากูด้วยวะ อ้าวไม่โดนเว้ยเฮ้ยท่านี้ไม่โดนเว้ย รอดได้ไงเนี่ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ว โอ้โหยังตาม รู้แล้วชะตาดับเลยท่านี้ ผมเหลือ2ชีวิตแล้วเนี่ยบอสมันก็เล่นผมอย่างเดียวเลย เล่นผมอีกแล้วไอ้ชิบหาย ไม่รอด มึงเล่นกูคือกูอยู่เฉยๆแล้วกันโอเคปะ นี่ยังไงก็ไม่รอดอ่ะนี่ไงกูอยู่เฉยๆแล้วกูอยู่เฉยๆแล้วยอมยอมยอม ยอมแล้วยอมแล้ว เฮ้ยช่วยเพื่อนก่อน เอ้ยมึงตายสิวะ เฮ้ยขอโทษว่ะช่วยไม่ทัน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเจอแลบลิ้นอีกหนีบอสมาเจอแลบลิ้นนะ ช่างซวยบรรลัยจริงๆ
爱妃，你终于回来了。
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.